ทางค่าย redmi ได้เปิดตัวมือถือน้องใหม่อย่าง redmi 9 หลังจากที่มีข่าวลือมาสักพักใหญ่นะครับคุณผู้ชม ล่าสุดก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ กับมือถืออย่าง redmi 9 สมาร์ทโฟนตระกูลสุดคุ้มของทาง redmi ที่มีจุดเด่นด้านแบตเตอรี่นะครับ ที่มีความจุสูงถึง ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์และมาพร้อมกับกล้องหลังที่ สี่ ตัว และยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีชาร์จไวที่ สิบแปด วัตต์ด้วยนะครับคุณผู้ชม โดยพอร์ต ยู เอส บี นั้นก็จะมาพร้อมกับ ยู เอส บี Type C และชิปเซ็ตของเจ้า redmi 9 ตัวนี้ มาพร้อมกับ MediaTek Helio จี แปดสิบ ที่จับคู่กับแรมขนาด สี่ จิกะไบต์ บนดีไซน์ที่ไร้ขอบนะครับ หรือที่เรียกว่าทรงหยดน้ำนั่นแหละครับคุณผู้ชม หรือที่ทาง redmi เรียกว่า Dot Drop Display ที่มีขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้าสาม นิ้ว ความคมชัดของหน้าจออยู่ในระดับ Full เอช ดี Plus นะครับ และอย่างที่จะขาดไปไม่ได้ของทาง redmi ที่ให้มากันแบบสุดนั่นก็คือหน้าจอที่เคลือบด้วย Corning Gorilla Glass เวอร์ชันสาม และชิปประมวลผลหรือว่ากราฟิก จี พี ยู เป็น Mali จี ห้าสิบสอง เอ็ม ซี สอง นะครับคุณผู้ชม โดยขนาดของ ROM จะมีให้เลือกที่ สอง ขนาดคือ สามสิบสอง จิกะไบต์ และก็ หกสิบสี่ จิกะไบต์ นะครับ โดยรุ่นที่เป็นแรม สาม จิกะไบต์ และก็ ROM สามสิบสอง จิกะไบต์ นั้น ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ยูโร หรือประมาณ ห้าพันสองร้อย บาท ส่วนในรุ่นที่เป็นแรม สี่ จิกะไบต์ และและ ROM หกสิบสี่ จิกะไบต์ นั้น ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ยูโร หรือราคาประมาณ หกพันสามร้อย บาทนะครับคุณผู้ชม และอีกอย่างหนึ่ง redmi 9 ได้ผ่านการรับรองจากทางกสทช.ในบ้านเราแล้วด้วยนะครับ มันก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่าทาง redmi นั้นจะนำ redmi 9 มาขายในประเทศเราเร็วๆนี้แหละครับคุณผู้ชม แต่จะขายเมื่อไหร่นั้นเราคงต้องติดตามข่าวกันต่อไป